สำหรับวันนี้ก็ขอท่านหลายฟังแนะนำในการเจริญมหาปฏิปทานสูตรเรื่องราวในขันธบ,บัพเรื่องราวของมหาปฏิปทานนสูตรนี้ก็ขอได้โปรดทราบว่าผมไม่ได้สร้างกันเอง ผมแนะนำท่านตามคำสั่งคำสอนของ,องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจนั้นในตอนต้นก็จะขอนำพระบาลีมากล่าวให้ท่านฟังก่อนตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสทั่นกล่าวว่าปุณณะจะปรังพิกเวพิโคธรรมมสุธรรมานุบัสสีวิหารติเป็นต้น ซึ่งแปลเป็นภาษาไทายว่าดูก่อนพิสุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอยู่อีกพิสุย่อมพิจรารณาหินธรรมในธรรมคือปาทานะขันห้าว่าดูก่อนพิสุทั้งหลายอย่างไรพิสุย่อมพิจรารณาหินธรรมในธรรมคือปาทานะขันห้าท่านว่าดูก่อนพิสุทังหลายพิสุในธรรมิีในนี้ ย่อมพิจารณาดังนี้ว่าอย่างนี้รูปคือสิ่งที่สามารถจะสุดโสมได้อย่างนี้ความเกิดขึ้นของรูปอย่างนี้ความดับไปของรูปอย่างนี้คือเวทนาความเสวยอารมณ์ของรูปแลวก็กล่าวต่อไปอีกว่าอย่างนี้ความเกิดขึ้นของเวทนา อย่างนี้ความดับไปของเวทนาอย่างนี้สัญญาคือความจํำอย่างนี้คือความเกิดขึ้นของสัญญาอย่างนี้คือความดับของสัญญาอย่างนี้สังขารคือความคิดสังขารนี่มันด้หมายึ่ร่างกายนะสังขารในขันหานี่ได้วความคิด แล้ว่าอย่างนี้คือความเกิดขึ้นของสังขารอย่างนี้ความดับของสังขารอย่างนี้วิญญาณคือความรู้สึกอย่างนี้คือความเกิดขึ้นของวิญญาณอย่างนี้คือความดับไปของวิญญาณดังนี้พิสุย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมเป็นไปในภายในบ้าง และย่อมพิจ man, ารณาเห็นธรรมในธรรมเป็นไปในภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมเป็นไปทั้งภายในทั Completely ้งภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในธรรมบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในธรรมบ้าง <isy> <anchor asia> ย่อมพิจรารณาธรรมดาความทั้งความเกิดขึ้นเรื่องความเสื่อมไปในธรรมบ้างก็หรือสติว่าธรรมมีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าเกิดเธอนั้นแต่เพียงสัจติว่าเป็นที่รู้แต่เพียงสัจตว่าเป็นที่อาศัยระลึกเธอย่อมไม่ติดอยู่ด้วย ย่อมมายึดถืออะไรอะไรในโลกด้วยดูก่อนพิสุทั้งหลายพิสุย่อมพิจรารณาหินธรรมในธรรมคือุปาธานขันห้าอย่างนี้แลฟังบาลีแล้วรู้เรื่องไหมบาลีที่ต้องมาอ่านให้ท่านฟังก็เพราะว่าจะได้เปลื่องคำที่ว่าผมเอาธรรมะ หามาสอนกันเองเร่อ <c> ง <oughs> นี้พูดกันตามในนึงว่าประกาศตนเป็นพระพุทธเจ้าเสเองนี่เรื่องนี้ผมกลัวพราว่าการที่จะประกาศตนเป็นพระพุทธเจ้าเสเองนี่กลัวจะต้องไปอยู่กับเทวทัตจึงนำเอว่ารมคำสอนก็องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นภาษาบาลี ที่ตัดไว้ในพระไตรปิฎกมาให้ท่านฟังก่อนตอนนี้ก็มาว่าถึงสร้างความเข้าใจกัน <c oughs> ถ้าเราฟังภาษาวาลีกันเป็นดุนความเข้าใจน่ากลัวจะไม่มีแน่นี่เราว่าไม่ได้เพราะท่านที่ฟังอยู่ถ้าจะเป็นนักปราชก็ได้ สำหรับในขันธบัพคือปาทานในขันนี้เป็นวิปัสนาญาลวนไม่ใช่สมถภาวนาเมื่อวาน,นินิวอนยังเป็นสมถภาวนาควบวิปัสนาภาวนาคือตั้งแต่อนาปาณบัพป็นต้นมาถึงนิวอนท่างควบทั้งสมถะและวิปัสนาร่วมกันนี่มาพอถึงขันธบัพ าาาค,ค,ค,คำว่าปาทานในขันคือขันห้าคำว่าปาทานแปลว่าการเข้าไปยึดถืออันนี้พระพุทธเจ้าสอนเป็นมิปเสนายานล้วนความจริงเรื่องขันห้านี้เราก็เข้าใจกันคำวัาหนึ่งรูปคำว่ารูปมีมีสภาพอยู่สองอย่างคือมหาโพธรูปอย่างหนึ่ง อุป,ปาทายรูปอย่างหนึ่งถ้าผมจะไม่พูดให้มาละเอียดจะยุ่งไป,ปเปล่า <c oughs> รูปก็มีสภาพที่เราสามารถจะเห็นได้ด้วยตาถ <c oughs> ้าบอกสภาวะของรูปเช่รูปคนรูปสัตว์รูปวัตถุเนี่ยที่เราเห็นได้ด้วยตามันเป็นรูปในรูปนี้มีสภาวะเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความเปลี่ยนแปลงไปในดั้งกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดท่านบอกว่าให้รู้จักอาการเกิดของรูปและการดับของรูปรูปที่มันจะเกิดได้เพราะอาศัยอะไรถ้าไปรูปคนรูปสัตว์แล้วก็เดากันแบบง่ายๆว่าอาศัยพ่ออาศัยแม่ มีพ่อมีแม่จึงมีลกูกเมื่อลูกเกิดขึ้นมามันก็มีรูปของลกูกนี่อย่างนี้เป็นประเภทกำปั้นทุกดินเขาไม่ใช่กันนักปฏิบัติสมสถาวิปัสนาเขาต้องหาเหตุว่ารูปที่มันจะเกิดขึ้นมาได้ในเพราะอาศัยกิเลตันหาอุปาทานและอุศลนกกรรมเหตุสี่อย่างนี้มันเป็นปัใจจัยให้เราเกิด เรื่องเวทนาสัญญาสังขารมีญาณนนะั้นมันเป็นเครื่องประกอบตัวสําคัญก็คือรูปแก้รูปตกก็แก้อย่างอื่นตกหมดเพราะ่าแก้เป็นที่อย่างแก้แค่รูปพอนี่กินเล่ไดเกิดรูปกินเลสคือความเศร้าหมองจิตคืออารมณ์เลวเตีอนว่าความชั่วเป็นของดี ความดีเป็นของชั่วอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าทุกคนจงเคารพในศีลห้านี่มันเป็นเหตุเบื้องตนอย่าทำร้ายกันอย่าอย่าลักจะขโมยกันอย่าระพฤุยแย่งความรักกันอย่าโกหกโมทเทจอย่าดื่มสุรามีไรแต่เรากลับมีความรักชีวิตของเรามากกว่าชีวิตของบุคคลอื่น ชอบเอาชีวิตเขาบุคคลอื่นมาเลี้ยงตัวเห็นได้ไง่ายๆฆ่าสัตว์มาเลี้ยงตัวเองตัวเองชีวิตเดียวแต่สัตว์กี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนชีวิตที่เราฆ่าแล้วถ้าเขาจะมาฆ่าเราบ้างเราชอบใจไหมเราไม่ชอบแล้วเราไปฆ่าเขาเขาชอบไหมล่ะถ้าหากว่าท่านคิดว่าเขาชอบ ก็คงจะมีสติเกินร้อยเปอร์เซนเรียกว่าไม่บ้าก็บอท่านี้ความช่วยอย่างหนึ่งที่เห็นก็นง่ายๆก็ได้แก่การลักการขโมยทำลายทรัพย์สินทรัพย์ของชาบ,บ้านถ้าเขาจะลักจะขโมยเราบ้างเราชอบไหมเราก็ไม่ชอบแต่เรายังทำนี่การ,รยื้อแย่งความรักของชบบาวบ้น เราชอบทำแต่เขามาทำกับเราบ้างเราชอบไหมเราไม่ชอบการโกโหกหมดเท็ดเราชอบโก,โกหการจะบ้างเขาฟังแต่จะบ้างเขาจะกโ,กโก้เราบ้างเราชอบไหมเราไม่ชอบการไร้สติสมัญญะมีสภาพเหมือนคนบ้าเราชอบไหมเราไม่ชอบแต่เรากินเหล้าแต่คนกินเหล้ามันก็คนบ้าดีๆไม่ใช่คนดีไร้สติสมัญญา ทำทุกอย่างขาดความละอายทั้งหมดนี่เป็นอันว่าอารมณ์กินเลสกืออารมณ์ชั่วความสมองจิตที่สมองคือจิตที่ชั่วมันมีอยู่เป็นปัจจัยให้เราเกิดตันหายตัวหนึ่งคือความทยานอยากมีความโลภทะเยอทยานอยากได้ทรัพย์สินต่างๆมาโดยทางะุจริต นี่อีกอันหนึ่งเป็นปัจจัยให้เราเกิดนี่อุปาทานอุปาทานคือการยึดมัน่นถือมัน่นว่าร่างกายของเรานี่มันจะทรงตัวอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยถ้าเรายังเป็นหนุ่มเป็นสาวเรายังคิดว่าเราต้องไม่แก่นี่พอร่างกายเริ่มแก่แล้วก็ยังรู้สึกว่ามันไม่แก่ ในบางที่แก่เกือบจะเดินไม่ไหวใจก็ยังรู้สึกว่าเรายังไม่แก่หน,นักเข้าร่างกายมันไปไม่ไหวจริงๆชักจะเริ่มยอมแก่ขึ้นมาบ้างแต่ถ้ว่าก็ยังไม่คิดว่าเราจะตายนี่เป็นเรียกว่าอุปาทานตัวยึดมั่นถือมัน่นมีความหลงคิดว่ามันไม่ส่งตัวมันเป็นอารมณ์ที่คขันกับความเป็นจริง เพราะร่างกายเรามีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วมันก็ต้องมีความเสื่อมไปทั้งแท,ทั้งกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดแต่เราไม่ยอมคิดตามนั้นเมื่อรมฝืนอย่างนี้ท่านเร็วมาทา,านนี่ก็ยังคิดต่อว่าไปว่าคนที่เรารักคนที่เราเคารพวัตถุที่เรารัก <c oughs> จะต้องอยู่กับเราตลอดไปตลอดการตลอดสมัยไม่เคยคิดว่าพ่อแม่ของเราจะต้องตายไม่เคยคิดว่าคนที่เรารักจะต้องตายและไม่เคยคิดว่าวัตถุทั้งหลายที่มีหามาได้มันจะต้องสลายตัวคิดว่ามันจะส่งตัวเพราะไม่เคยคิดว่าตัวจะตาย <c oughs> อันนี้ก็เป็นอุปาทานตัวยึดมัน่นถือมั่นที่ฝืนความเป็นจริง นี่อากุศลกรรมเมื่ออารมณ์จิตมันเร็วอย่างนี้แล้วใจาการกระทาที่ทําออกไปมันก็ทําแบบเร็วๆเาการที่จะพูดออกไปก็พูดแบบเร็วๆเพราะว่าวาจาก็ดีกายก็ดีมันอยู่ใต้ใต้ภายการบังคับของใจใจเป็นผู้สั่ง นี่ที่พระพุทธเจา้ากล่าวว่าให้รู้วอาการเกิดของรูปที่รูปมันจะเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยกิเลสตัณหาอุปาทาน,น,นและกุศลกรรมเมื่อรูปเกิดขึ้นมาแล้วเวทนามันก็ปรากฏคือความเสวยอารมณ์ที่รู้ว่านี่หนาวร้อนหิวกระหายปวดอุจาระปวดสาวะป่ยวปยไข้ไม่สบาย <c oughs> ยานี้มันเป็นเวทนาคือมันอาศัยรูปเป็นสําคัญถ้าไม่มีรูปเวทนามันก็ไม่มีนี่สัญญาได้แก่ความจำจำดีบ้างจำชั่วบ้างสัญญาที่จะมีมันได้ก็ว่าอาศัยรูปถ้ารูปไม่มีเส็จแล้วสัญญามันก็ไม่มีนี่ผมจะอธิบายแบบยอ่อนี่สัง,สงขารคือความคิด สังขารนี้แบ่งเป็นเป็นสามอย่างเอาละเอาว่ากันง่ายๆนะคือสังขารคือความคิดในอารมณ์ของความชั่วที่เรียกว่าปุญญาภิสังขารสังขารคิดในด้านในอารมณ์ของความดีที่เรียกว่าปุญญาภิสังขารสังขารที่เป็นเอกขตารมมือเบคารมเป็นส่วนกลางเข้าส่งถึงปัิพภานเรียกว่า นนเนนชาวิสังขาร <c oughs> นี่สังขารคืออารม์ความคิดนี่เราต้องการอยู่สองอย่างคือปุญญาวิสังขารกับนเนอนอเนอน,เนชาวิสังขารอันดับแรกเราต้องการความคิดคือความคิดด้านดีอือนหนึ่งไม่ละเมิดสินห้าสำหรับพระเนนไม่ละเมิดในสิ่งของตน รายการที่สองเราจะมีพรมีหานสี่ครบทวนรายการที่สามเราจะระงับนีวอนไม่กลับมายุ่งกับใจรายการที่สี่เราจะทรงกำลังใจให้มั่นอยู่ในรมณุสุขนที่เรียกว่าสมาธิรายการที่ห้าความคิดของเราจะต้องพันใช้ปัญญาพิจารณาหาจริงของขันห้าให้พบ แล้วก็มายึดไม่ถือกันห้ว่ามันเป็นเราเป็นของเราต่อไปนี่ว่าการถึงสังขารนะแล้วตัวสุดท้ายคือวิญญาณ <c oughs> วิญญาณได้แก่ความรู้สึกวิญญาณตัวนี้ไม่ใช่จิตไอ้ที่บอกวาวิญญาณออกจากร่างอันนั้นมันเป็นจิตไม่ใช่วิญญาณวิญญาณตัวนี้จริงๆก็คืออารมณ์ ที่มีความรู้สึกสัมผัสของแข็งกระทบเรารู้ของแข็งกระทบหนักหรือเบาก็รู้ของอ่อนกระทบก็รู้เปรี้ยวก็รู้เค็มก็รู้หวานก็รู้เผ็ดก็รู้รู้สัมผัสการนิ่มนวลมันแข็งมันอ่อนมันเปรี้ยวมันเค็มมันเผ็ดมันเจ็บมันหนาวมันร้อนรู้อันนี้เรียกว่าวิญญาณ วิญญาณตัวนี้มันติดอยู่กับร่างกายติดอยู่กับรูปถ้ารูปดับเมื่อไรวิญญาณตัวนี้มันก็ดับแต่ว่าที่เขาเรียกวิญญาณอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือจิตตัวนี้ไม่ดับเมื่อรูปพังลงไปเมื่อไรมันจะไปตามสภาวะของมันที่ทรงอยู่ในสมัยที่เป็นมนุษย์ท <c oughs> ี่พระพุทธเจ้าให้ทรงฝึกใน สำหรับเนวปาทานในขันให้ฝึกตนนี้ให้ฝึกโตละที่แรกเราก็ละเบาๆก่อนอย่าละให้มันหนักนักละแต่เพียงว่าหนึ่งสก,กายทิฐิมีความรู้สึกว่าร่างกายของเรานี่มันจะต้องตายมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแปรปรวนม,มาถึงกลางมีการสลายตัวบริสุทธิ์ด้วว่าเกิดแล้วว่าแก่แล้วก็ป่วยแล้วก็ตาย มันตายแน่เราจำได้ว่าตายแล้วก็มีปัญญาคือคือว่าสังขารใช้ตัวปัญญาในสังขารเอาตัวปัญญามาใช้ว่าถ้าเราเกิดมาแล้วเราตายทางที่เราจะไปมีกี่ทางเมื่อตายแล้วมีอยู่สามทางคือหนึ่งไปนะรกสู่ทุกติสองสู่สุกติมีมนุษย์เทวดาทุกผพ สามนิพานเราจะไปทางไหนเป <c oughs> <c oughs> ็นนมว่าอันดับแรกเราก็ถือกฎสำคัญไว้ก่อนวัดยานเลวที่สุดเราก็เป็นเทวดาให้ได้จากมนุษย์แล้วเราไม่ควรจะกลับมาเกิดเป็นคนใหม่หรือไม่ควรจะไปอบายภูมิเพราะว่าถ้าเป็นมนุษย์แล้วกลับไปเกิดเป็นสัตว์นรกกว่าจะมาเป็นคนก็ต้องผ่านความเป็นเปรต ผ่านแบนแบความแสุรกายผ่านแบแบผ่บานการแสตดิฉันก็แย่นี่ว่านับเป็นแสงกลับกว่าจะกลับมาเป็นมนุษย์ได้สเสวยทุกขเวทนาอย่างนั้นไม่ดีอาการอย่างนั้นที่จะเป็นได้เพราะอะไรเพราะเราไม่มีศีลห้าเป็นสำคัญเราขาดทานบบรมีเราขาดพรมีหารสี่ยินั้นเราก็หาทางป้องกัน พระองค์สมเด็จพระทูนทรบรมศาสนดาสอนให้เราเป็นคนมีศีลเราจะทรงศีลให้บริสุทธิ์เพื่อป้องกันอบายภูมิเราจะมีทานการบริจาคเป็นการปลูกเมตตาความรักเพื่อความสุขของบุคคลอื่นเพื่อหวังความเป็นมิตรเพื่อหวังความอยู่เป็นสุขร่วมกัน แล้วก็เราจะมีพรมิาญสีคือเมตตาความรักในคนใษสัตว์กุณาความสงสารในคนใษสัตว์อยู่เป็นปกติจะไม่เป็นศัตรูก,กับใครอารมณ์ใจจะเป็นสุขเราจะไม่อิฉาริษยาใครเมื่อใครได้ดีพรอยินดีด้วยช่วยความดีของเขาให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อกรรมอันใดเข้ามาถึงเราเกินที่จะเกื้อคูลเกินที่จะแก้ไขได้เราจะไม่ดินน้นรนเราจะวางเฉยยอมรับนับถือกฎของกรรมเว้นอนวุวานั้นนอกจากนั้นเราก็ยอมรับนับถือคุณพระรัตนตรัยทั้งสามประการอย่างนี้เรียกว่าทรงความดีแบบเบาเบา รวมความสั้นๆว่าเราคิดถึงความตายไว้เป็นปกติว่าเราต้องตายแน่แต่การตายคราวนี้เราไม่ยอมขาดุนไม่ยอมไปอบายภูมิทั้งสีถ้าจะมาเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ชั้นดีไม่ใช่มนุษย์แบบที่เราเป็นอยู่หรือไม่ใช่นั้นก็เป็นเทวดาหรือพรหม แล้วก็ยอมรับนับถือก็โดยใช้ปัญญาพิจารณาความดีของพระพุทธเจา้าความดีของพระธรรมความดีของพระสงฆ์ทรงสินห้บริสุทธิ์และมีพระนิพพานเป็นอารมณ์คิดว่าความสุขสูงสุดคือพระนิพพานเราต้องการจะทำอะไรทุกอย่างเราหวังนิพพานอย่างเดียวไม่ต้องการผลตอบแทนในโลกปัจจุบัน ถ้าอารมณ์จิตกุมารดาแต่พุทธบริษัททุกท่านทรงอยู่อย่างนี้ก็ชื่อว่าเราเรื่องขันห้าคร่ปาทานได้แบบเบาๆยังเปลื่องได้ไม่มากแต่ว่าพระุทธเจาธ้าท่านบอกว่าอันดับนี้เป็นระโสดาบันในเมื่อเป็นรรโสดาบันแล้วการเกิดเป็นมนุษย์ก็มีขี่ชติแล้วก็ไปนิพาน ถ้าทรงอารมณ์นี้ได้แล้วจงอย่าเพิ่งพอในความดีพิจารณาขันห้านี้นั่นแหละว่ามันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีในขันห้าขันห้าไม่มีในเราขันห้ามันเป็นเรือนร่างที่ตัณหาสร้างขึ้นเดิมน่ายของธาตุสีแล้วก็มีวิญญาณในท้ายเข้ามาผสม แล้วก็มันจะต้องสลายตัวไปในที่สุดขันห้าเต็มไปด้วยความสุขโปรกขันห้าเต็มไปด้วยความโศกโครกไม่เป็นของที่น่ารักมีสภาพมันซากศพตัดอารมณ์รักในขันห้าเสียหมดในแดนกาม,มารณมใน,นอบรมกําลังใจเริ่มนน้พรหมิหารสี กำลังใจของเหล่านี้มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราจะไม่เป็นศัตรูกับใครทั้งหมดเราจะมีความรักในเพื่อนมนุษย์และสัตว์เราจะมีความเมตตาสงสารกุาาเพื่อมนุษย์แะสัตว์นั่นเราจะให้ภัยแต่ความชั่วที่บุคคลอื่นกระทำเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ ก็บวกกับมีความรู้สึกว่าในเมื่อร่างกายของเราจะพังแล้วที่เขาทำให้เราไม่พอใจนั่นความจริงเขาทำกับขันห้าไม่ได้ทำกับเราคือจิตเมื่อขันห้ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเขาจะด่าขันห้ามันก็เป็นเรื่องของขันห้าจิตไม่เกี่ยวเขาจะนินทาขันห้ามันก็เป็นเรื่องของขันห้าจิตไม่เกี่ยวเป็นอันว่าอารมณ์ของเรานี้ตัด ความโกรธเช่นได้ด้วยอำนาจพรมิหาร 4, สีนอาศัยที่คิดว่าคันห้าไม่ท่งตัวเป็นสําคัญน่าตัดกาได้ตัดกามารมเช่นได้คือรูปเวทนารูปเสียงกินรสสัมผัสที่ทําให้เกิดกามารมีอารมณ์แห่งความใคร่ในเพศเช่นได้ด้วยอํานาจอาสุปสัญญาตามที่กล่าวมาแล้วเห็นดีเห็นว่ามันไม่งาม าอารมณ์จิตทรงตัวแบบนี้องค์สมเด็จพระจินสีสทรงตรัสว่าท่านผู้นั้นเป็นพระอนาคามีนี่เราค่อยๆตัดไปแบบนี้มันก็เป็นของไม่ยากเมื่อเป็นพระอนาคามีแล้วการเกิดตายจากความเป็นคนก็เป็นเทวดาหรือพรม ที่จะต้องกลับมาลำบากในความเป็นมนุษย์อีกมันไม่มีเพราะว่าเราจะนิพพานมนทิวดาด้วยผมถ้าจิตเข้าถึงความเป็นพระอนาคามีเพียงเท่านี้ชื่อว่าช้างตัวใหญ่เราลบโนไปเซนได้แล้วเหลือแต่อารมณ์เล็กๆที่เรียกกันว่าเป็นอุปนิสัยเป็นอนุสัยคือตัวที่เนื่องอยู่ในใจนั่นก็คือหนึ่ง เราไม่หลงไหลไฝ่ฝันในรูปฌานและรูปฌานว่าเป็นของวิเศษแต่ว่าเราจะเกาะมันไว้เป็นกำลังเพื่อห้าหั่นกิเลสตัวเล็กๆที่เหลืออยู่ให้สิ้นไปความดีเหนือรูปฌานและรูปฌานยังมีอยู่รายการต่อไปมานะความถือตัวถือตน ว่าเราดีกว่าเขาเราเลวกว่าเขาเราเสมอเขาจะไม่มีในจิตของเราเราถือว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีฐานะหรือความรู้ต่างกันเพียงใดก็ตามทุกคนก็มีขันห้าคือรูปเวทนาสัญญาแสงขานเหมือนกันมีอการสาสองเหมือนกันเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันตัดความถือตัวถือตนระหว่างคนกับคนและระหว่างคนกับสัตว์เสีย ถือว่าเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันเราสามารถจะเป็นเพื่อนกับคนเลวก็ได้เราสามารถจะเป็นเพื่อนกับสัตว์ที่ไร้ชันก็ได้ด้วยสายจิตที่เต็มไปด้วยความเมตตาปราณีแ้่เราก็จะตัดอุธตจักคืออารมณ์ฟุ้งนิดหนึ่งคือในฐานะที่เป็นพระอนาคามีบางทีจะมีอารมณ์ขี้เกียจขึ้นมานิดหนึ่งว่าเราพักแค่นี้ก็พอ ตายจากความเป็นคนแล้วเราเป็นเทวดาหรือผมเราก็นิพพานบนนั้นแล้วก็วางภาระเสียเราตัดความขี้เกียจตัวนี้เสียว่าในเมื่อไหน,ไหน,ไ,หนไหนก็ทําได้มอนถึงแค่นี้แล้วก็ไม่ควรจะไปพักแค่เทวดาหรือผมมุ่งพระนิพพานเป็นลมต้องการพระนิพพานเป็นจุดหมายปลายทางแล้วในที่สุดก็ตัดอวิชชาคือเห็นว่าร่างกาย ที่เกิดมามีสภาวะเต็มไปดความทุกข์ที่มันทุกข์ได้ก็เพราะอาศัยตัณหาคือกามฉชันทะและแล้วก็อุทธัจจะพระโทษได้แก่รูปราคะและอรูปราคะคือหมายความเราแตกความพอใจในรูประชานและรูประชาน และตัดความพอใจในมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลกเสียมีความพอใจจุดเดียวคือพรนิพพานเห็นว่าเทวดาและพรหมเป็นปัจจัยแห่งความทุกข์ไม่ใช่เป็นปัจจัยแห่งความสุขราคะตัดความกำนัดยินดีในมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลกเห็นว่าเป็นดินแดนที่ยังเจอือไระเดกความทุกข์หาความสุขไม่ได้อารมณ์เรามีความหมายอย่างเดียวคือพระนิพพาน และก็ไม่ยึดถืออะไรอะไรทั้งหมดไม่ยึดถือร่างกายของเราไม่ยึดถือร่างกายของบคคนอื่นไม่ยึดถือสุสิงทุกอย่างในโลกเพราะในโลกทั้งหมดนี้เราไม่ต้องการมันแม้แต่ร่างกายนี้เราก็มาเดียงกัน,นกมันจะพังเมื่อไรก็เชิญถ้าลมใจของบรรดาท่านหนลายทได้อย่างนี้ทั้งหมดองค์สมเด็จพระบรมสศรีกล่าวว่าตัดอุปาทานคันที่ได้ เป็นอันว่ากำลังใจของท่านจบกิจในพุทธศาสนาอารบรรดาท่านพโยคาวจรทหลายวันนี้ก็หมดเวลาแล้วต่อนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน่นให้คำพิจารณาและวภาวนาตามอธัธยาศัยในในริยาบทที่ท่านต้องการ อจะอยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนั่งก็ได้จะนอนก็ได้ตาทรอย่างัยจนกว่าจะได้เวลาที่ตามตามที่ท่านเห็นสมควร